เรื่องของพลังงานนะคะแผน PDP หรือว่าแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าที่เป็นแผนระยะยาว 20 ปีนะคะล่าสุดกพช.ก็เห็นชอบเรียบร้อยแล้วค่ะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.นั่งเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะคะเห็นชอบแนวทางจัดทำแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าฉบับใหม่หรือแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศที่จะมีผลตั้งแต่ปี
ครับ
2558 ถึงปี 2579 เป็นแผนระยะยาว 20 ปี เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทั้งการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศและการเตรียมตัวก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต้องสอดคล้องกับแนวทางทิศทางพลังงานของโลกด้วยนะคะทางกระทรวงพลังงานดำเนินการให้แล้วเสร็จในระยะเวลา 3 เดือนเพื่อที่จะนำเสนอกพช.พิจารณาในรายละเอียดต่อไปนะคะคือตัวกรอบนั้นเห็นชอบแล้วนะคะส่วนในรายละเอียดเองก็ต้องพิจารณาต่อซึ่งทางปลัดกระทรวงพลังงานคุณอารีพงษ์ผู้ชอุ่มก็บอกว่าแผน
ครับ
PDP เบื้องต้น หลักๆเลยต้องลดการใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง
อืมครับ
ปัจจุบันนี้ไทยใช้ก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าสูงถึง 67% ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็เสี่ยงเลยนะคะเพราะว่าเราไปพึ่งพาพลังงานชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไปก็ทำให้ต้องกำหนดสัดส่วนของเชื้อเพลิงให้เหมาะสมแล้วก็เฉลี่ยของค่าเชื้อเพลิงมากขึ้นก็กำหนดว่าเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าแต่ละประเภทนั้นก็ไม่ควรจะเกิน
ครับ ครับ ครับ
30% คือถ้าก๊าซธรรมชาติมีปัญหาก็สามารถที่จะโยกไปใช้พลังงานอย่างอื่นได้ซึ่งต่อไปเราก็ต้องมองละค่ะเป็นอนาคตของพลังงานทดแทน
ครับ
พลังงานน้ำพลังงานถ่านหินขณะที่นิวเคลียร์เองก็ไม่ได้ทิ้งนะคะตอนนี้ก็ศึกษาความเป็นไปได้อยู่ก็จะคำนึงถึง3ปัจจัยสำคัญก็คือ 1. ความมั่นคงของระบบไฟฟ้าทั้งประเทศ
ครับ
2 ก็คือต้องสอดคล้องกับแผนอนุรักษ์พลังงานและแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและก็3ก็คือจะพิจารณาถึงประโยชน์สูงสุดในทางด้านเศรษฐกิจด้วยค่ะ
ครับ